สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Genshin Impact นะครับผม วันนี้เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะ ก็ตามหัวข้อคลิปเลยนะครับ นี่ ผมกลับมาเล่น Genshin Impact ได้ 1 ปีแล้วนะ ก็เรียกได้ว่าเป็นเกมที่ สนุกมากนะครับ แล้วผมก็มีความสุขที่จะเล่นเกมนี้มากๆเลยนะ หลังจากที่ผมเลิกเล่นไปถึง 2 ปีนะ คือผมอ่ะก็ไม่ได้ถนัดเกมแนวนี้สักเท่าไหร่นะ ก็เลยแบบว่าไม่ได้เล่นตั้งแต่ตอนนั้นนะครับ แต่ว่าหลังๆเนี่ยที่ผมกลับมาเล่นเกนชินเนี่ยเพราะว่าผมอะเล่นเกม FPS ไม่ค่อยได้แล้วเว้ย คือตอนนั้นนะผมก็ยังเล่นเกม FPS อยู่ยังไม่ได้กลับมาเล่นเกนชินเนี่ย รู้สึกว่า มันรู้สึกเวียนหัว เวลาเล่นน่ะ ก็คือเวียนหัวแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยมันยิงศัตรูไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยลองหาเกมใหม่ใหม่ๆเล่นอย่างเงี้ยก็เลยนึกขึ้นได้ว่าเอ้ยเราเคยเล่นเกนชินนี่หว่า ก็เลย เอา ID เนี่ยมาปัดฝุ่นใหม่เลยหลังจากที่ผมแบบ เลิกเล่นไป2ปีนะครับก็กลับมาเล่นเกนชินนะครับก็ รู้สึก happy กับเกมนี้มากเลยนะครับคือผมไม่ต้องไปแข่งกับใครด้วย นะ ก็รู้สึกดีมากนะครับและอีกอย่างก็คือเกมนี้เนี่ย การแจกของของเขาเนี่ยค่อนข้างโอเคเลยนะครับ คือสายเติมน้อยอย่างผมเนี่ยผมต้องบอกว่าผมเป็นสายเติมน้อยนะผมเติมแค่ พรดวงจันทร์กับ Battle Pass เอง
When the sun's out, bathe in sunlight.
นะ ก็
But when the moon's out,
อยู่ได้ นะครับ กับเกมนี้
bathe in moonlight.
ไม่ต้องแบบว่าเติมเงินซื้อ skin ปืนซื้ออะไรใหม่เรื่อยๆเหมือน เกมอื่นๆก่อนหน้านี้ที่เคยเล่นมานะครับ ก็รู้สึกว่า มันดีจริงๆนะครับสำหรับเกมนี้นะ อีกอย่างคือไม่ต้องแข่งกับใครด้วยนะ ก็สนุกไปกับ โลก เทเวตของเราตรงนี้นะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า1ปีที่ผ่านมาผมมีตัวละครอะไรบ้างนะนี่ ก็ประมาณนี้เลยนี่1ปีที่ผ่านมาที่ผมกลับมาเล่นนะครับ
Churl, Billy churl, silly Billy
นี่ ตัวละครก็มีประมาณนี้เลยนะครับนี่ประมาณนี้นะครับ
churl. Woo!
พวกตัวละคร limited เนี่ยก็จะมีฮูเต๋ามีเย่หลานมี ท่านปู่ของเรานี่เพิ่งได้มาล่าสุดเลยนะครับ มีคาซึฮะนะครับมี อายากะมี ยาเอะนะครับมีไรเดนมีนาฮิดะนะครับ มีนิลูนะครับมี โมนา พิติกนะครับ อันนี้เป็นตัวหลุด rate ที่เราปั้นมานะครับ ที่เหลือก็เป็นตัว limited นี่แล้วก็นักเดินทางของผมนี่เวล90เลยนะครับเป็นตัวละครที่ผมชอบมากนะครับ ตัวนี้ นะครับ
Club.
ตัวอวยของผมเลยไม่รู้จะเก่งเมื่อไหร่นะครับสำหรับนักเดินทางนะครับ
One client, two clients, Three clients.
แล้วก็ ล่าสุดเนี่ยนะครับผม เจ็บมา มากๆเลยนะครับสำหรับแพท 4.1 นี้นะครับ ฮูเต๋า นะครับ น้องฮูเต๋าของผมเนี่ยนะครับผมตั้งใจจะกดอาวุธให้นะครับ หลุดเลทนะครับก็ต้องใส่ ดราก้อนเบนเหมือนเดิม มันหลุดเลทนะครับแล้วก็กลุ่มดาวนะครับหลุดเลท ได้น้องคนนี้มานี่ C1 แต่เป็น C1 ชีชีนะ <laughs> ก็เลยแบบ
For tea?
โอ้หนักเกินมัน เกินไปอ่ะ เดี๋ยวเอาไว้น้องรีรันรอบหน้าแล้วกันนะครับสำหรับ ตัวละครฮูเต่านะครับเป็นตัวละครที่แรงที่สุดใน ID ผมแล้วนะ ก็ทนใช้หอกดราก้อนเบนไปนะฮูเต่าของผมนะทนใช้ไปก่อนละกัน ก็ประมาณนี้นะครับไม่มีอะไรมาก สำหรับ เนื้อหาของคลิปในวันนี้นะครับก็คือสรุปง่ายๆเลยคือผมเล่นเกม FPS ไม่ไหวแล้วนะครับก็เลยกลับมาเล่น Genshin นะ ก็เล่นมาได้1ปีแล้วนะก็ ประทับใจนะประทับใจกับเกมนี้นะแต่ ข้อเสียของเกมนี้ที่ผม เจอมามันก็มีเยอะอยู่อย่างคอนเทนต์ end game เนี่ยมันค่อนข้างที่จะน้อยนะครับมันมีแค่ Abyss เอง ผมอยากได้อะไรที่มันแบบว่าเล่นได้เรื่อยๆอ่ะคือผมก็เป็นคนที่ไม่ชอบลง Abyss ไง คือผมก็จะแบบว่าเป็นสายแบบเล่นโหมดเนื้อเรื่อง quest โลกอะไรพวกเนี้ยเล่น quest เล่นอะไรซะมากกว่า นะแต่พอมันไม่มี quest ให้ทำเนี่ยก็ เคว้งเลยอ่ะ เคว้งเลยนะครับนอกจากเข้าเกมมาเคลียร์เรซินมาฟาร์มของนิดๆหน่อยๆแล้วว่ามันก็ไม่มีอะไรทำไง ส่วน Abyss เราก็ไม่ค่อยชอบลงด้วยนะครับ ก็ ในอนาคตก็อยากให้เขาเพิ่มคอนเทนต์อะไรใหม่ๆเข้ามาหน่อยนะ อันนี้คือจริงๆเลยนะครับหลายๆคนก็น่าจะคิดเหมือนกันนะครับ และอีกอย่างเลยที่ผมอยากให้ปรับนะไอ้พวก dungeon ที่เอาไว้ฟาร์มพวกพรสวรรค์ของอัพอะไรพวกเนี้ยอยากให้เปิดทุกวันไปเลยอ่ะไม่อยากให้กำหนดวันแบบเนี้ย นะผมรู้สึกว่ามันต้องมารออ่ะ อยากให้มันเปิดทุกวันไปเลย สะดวกลงก็ลงอะไรอย่างนี้นะ มันก็ดี นะ มีใครเห็นด้วยไหมตรงนี้ นะถ้าใครเห็นด้วยหรือมีความคิดเห็นอะไรก็พิมพ์ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ เรารับฟังอยู่แล้วนะ ถึงเราจะไม่ใช่ช่องเกนชินตั้งแต่ต้นน่ะแต่ ขอบคุณนะที่เข้ามาดูนะครับขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ สำหรับคอนเทนต์ที่เราแบบว่า เพิ่งมาหัดทำ <laughs> นะและเกนชินที่กลับมาเล่นได้1ปี นะครับด้วยความที่เราเล่นเกม FPS ไม่ไหวนะครับก็เลย กลับมาเล่นเกนชินนะก็ ขอฝากตัวไว้กับทุกคนด้วยนะฝากติดตามเราด้วยนะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ พอแค่นี้ก่อนละกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมแล้วเจอกันครับผมไปละบ๊ายบาย